เอาละครับ ให้ทุกคนดูรูปนี้อ่ะให้ดูรูปนี้ก่อนนะครับ แล้วให้เดาความหมายของคำว่า metabolic inflexibility นะครับ ว่าหมายถึงอะไรนะครับ เอาละ metabolic inflexibility ก็ตรงกันข้ามกับเมื่อกี้เลยครับ ก็คือเรื่องของระบบการเผาผลาญที่ไม่ยืดหยุ่น หรือระบบการเผาผลาญพังนะครับ เราอาจจะเคยเห็นบางคนที่มีเรื่องอ้วน เรื่องของการที่เรามีอ้วนลงพุง มีความหิวที่เกิดขึ้นเยอะนะครับ มีภาวะอารมณ์แปรปรวน low energy หรือบางคนมีสังเกตสัญ สัญญาณของภาวะดื้อต่ออินซูลินเนาะทุกคนจะเห็นเรื่องของการมีปื้นดำที่บริเวณคอและก็รักแร้นะครับ ซึ่งเราเรียกรอยโรคนี้ว่า acanthosis nigricans นะครับ Poor metabolic health มีสัญญาณอะไรบ้างมาสำรวจไปด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ มีอ้วนลงพุง เริ่มมีภาวะไขมันสะสมในร่างกายมากขึ้น เข้าเกณฑ์เรื่องของ excess body fat หรือ obesity นะครับ บางคนอาจจะมีเรื่องของ brain fog คิดช้าลงนะครับ สมองเรารู้สึกทำงานได้ลดลง ความดันที่สูง ระบบการย่อยอาหารที่ไม่ดีนะครับ หรือมี unhealthy skin ผิวพรรณไม่สดชื่น ไม่แจ่มใส ไม่แบบออร่านะครับ อาจจะเกิดจากการที่เรามีฮอร์โมนหลาย ๆ ตัว ซึ่งทำงานไม่ได้สมดุลกันนะครับ การที่เรามีระบบการเผาผลาญที่ไม่ดีนะครับ หรือระบบการเผาผลาญพังเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นจุดกำเนิดครับทุกคนเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะเข้าสู่ช่วงแก่เร็วครับ เราเรียกว่าเป็น premature aging เสี่ยงต่อการเกิดโรค เอ็น ซี ดี โรคเรื้อรังต่างๆ โดยบางครั้งนะฮะ เราอาจจะยังไม่ได้เจอโรคที่หมอเล่าให้ฟังก่อนนะเนาะ พวกกลุ่มเบาหวานความดันไขมัน โรคตับโรคมะเร็งพวกนี้ฮะ แต่เราจะเจอสัญญาณของการมีระบบการเผาผลาญที่พังนะฮะนำมาก่อน ซึ่งตรงนี้แหละ วันนี้ใครฟังนะฮะ แล้วก็สังเกตตัวเราเอง สังเกตคนรอบๆข้างเรา ถ้าเราเริ่มมีสัญญาณดังต่อไปนี้ เราจะได้ดูแลตัวเองได้อย่างทันท่วงทีนะครับ บ้านเราในปัจจุบันนี้โรค เอ็น ซี ดี ต้องบอกว่า เป็นโรคที่พวกเราได้ยินกันบ่อย ได้ยินกันจนแบบโอ้แบบชินชาจนแบบรู้สึกว่าเออมันก็เป็นโรคที่คนเป็นกันเยอะ แต่ไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกชินชากับ เอ็น ซี ดี นะครับ เพราะเขาเป็นโรคที่ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าประมาณ เจ็ดสิบสี่ ถึงเกือบ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คนบ้านเรานะครับเสียชีวิตจากโรค เอ็น ซี ดี เยอะ โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคสโตรก อัมพฤกษ์อัมพาตคนเป็นกันเยอะ แต่ละปีมีคนที่เสียชีวิตจาก เอ็น ซี ดี มากถึง สี่แสน คนต่อปีนะครับ แล้วก็เขาไม่ได้มีผลแค่เรื่องของปัญหาทางด้านสุขภาพสาธารณสุขอย่างเดียว เรื่องของการเราลองจินตนาการนึกถึงตัวเรา คนในบ้านเรา ถ้าเจ็บป่วยเป็นโรคเรื้อรังนะครับ เราก็ต้องสูญเสียทั้งเวลาเนาะ สูญเสียทั้งเงิน สูญเสียทั้งคุณภาพชีวิตของเรานะครับ ที่จะใช้ชีวิตทุกวันให้อย่างมีความสุขแล้วก็คุ้มค่าที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราป้องกันเขาไว้หมอว่าดีที่สุดครับ ตัวอย่างของโรคระบบการเผาผลาญพัง ทุกคนน่าจะคุ้นกันเนาะก็คือ Metabolic Syndrome ครับ ผู้ใหญ่นะฮะทั่วโลกเราเลยเนี่ยมีการเก็บข้อมูลปัจจุบันล่าสุดเราเจอว่าประมาณ หนึ่งในสี่ ครับ ของคนวัยผู้ใหญ่ทั่วโลกนะครับ มีปัญหาของกลุ่มอาการ Metabolic Syndrome เกิดขึ้น ถ้าถ้าเจาะลึกกันในกลุ่มโรคเบาหวานเจอเยอะเลยครับ คนที่เป็นเบาหวานโดยเฉพาะเบาหวานประเภทที่สองนะครับ Type ทู Diabetes เนี่ยเราพบ Metabolic Syndrome มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาสำรวจตัวเราหน่อยอ่าใครเพิ่งไปตรวจสุขภาพประจำปีมานะครับ เรามี Metabolic Syndrome หรือไม่นะครับ ข้อที่หนึ่งนะฮะ มีอ้วนลงพุงหรือเปล่า หรือว่ามี บี เอ็ม ไอ ที่เกินเข้าเกณฑ์ body fat excess body fat หรือไม่ ก็คือบ้านเรามี บี เอ็ม ไอ เกิน ยี่สิบห้า แต่ บี เอ็ม ไอ หมอไม่อยากให้ใช้เป็นตัวเดียวเสมอเลยนะครับ ในการที่จะบอกว่าเราเข้าเกณฑ์ obesity เพราะว่าบางคนกล้ามเนื้อเยอะนะครับ อย่างเช่น body builder คนที่ออกกำลังกายแข็งแรง strong เนี่ย บางทีกล้ามเนื้อเยอะ บี เอ็ม ไอ ก็อาจจะเยอะด้วย อยากให้ดูอะไรเอ่ย อยากให้ดูเส้นรอบเอวครับ waist circumference นะครับ หรือ ดับเบิลยู ซี เนาะ ผู้ชายเกินเท่าไหร่ครับ เกิน สามสิบหก นิ้วหรือ เก้าสิบ เซนติเมตร ผู้หญิงเกิน สามสิบสอง นิ้วหรือ แปดสิบ เซนติเมตร นั่นแปลว่าเราเริ่มเข้าเกณฑ์อ้วนลงพุงนะครับ ความดันสูงมีหรือไม่ อย่างเช่นความดันในเลือดนะครับ อย่างเช่นมีตัว high blood pressure มากกว่าเท่าไหร่ครับ ถ้าดูตัวเลขตรงนี้มากกว่าตัวบนมากกว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ ตัวล่างมากกว่าเท่ากับ แปดสิบห้า หรือจำง่ายๆว่าเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ แปดสิบ ก็ได้ครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ น้ำตาลเริ่มสูงเกินร้อยหรือไม่ fasting blood sugar นะครับ มีไขมันไตรกลีเซอไรด์ช่วงที่ไม่รับทานอะไรเลย เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือไม่ แล้วก็ เอช ดี แอล cholesterol นะครับต่ำกว่า สี่สิบ ในผู้ชายหรือเปล่า ต่ำกว่า ห้าสิบ ในผู้หญิงหรือไม่ ถ้าเรานะครับมีสิ่งต่างๆ ดังต่อไปนี้เนี่ยเกินทั้งหมดกี่ข้อครับทุกคน เกิน สาม ข้อเป็นต้นไป เราถือว่าเราเข้าเกณฑ์เรื่องของการมี Metabolic Syndrome เกิดขึ้นนะครับ คราวนี้มาเจาะลึกนะฮะ มาเจาะลึกดูเรื่องของไขมันกันบ้างใน Metabolic Syndrome นะฮะ ทุกคนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงหนึ่งที่เราเรียกว่าการเพิ่มขึ้นของไตรกลีเซอไรด์ การลดลงของ เอช ดี แอล cholesterol นะครับ ถึงเป็นจึงเป็นที่มาว่าทำไมนะครับ <coughs> เราอาจจะเคยได้ยินนะครับ ได้ฟังได้อ่านว่าการเช็คอัตราส่วนระหว่างไตรกลีเซอไรด์หารด้วย เอช ดี แอล cholesterol นั้นเป็น basic screening ที่สำคัญนะครับ หมอใช้คำว่า screening test screening surrogate marker หนึ่งที่สำคัญที่จะบอกเราว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับการมีไขมันในเลือดที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ ที่เราเรียกว่าเป็น atherogenic dyslipidemia นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามเรามีไตรกลีที่สูง เรามี เอช ดี แอล cholesterol ที่ต่ำนะครับ ไขมันตัวหนึ่งจะปรากฏกายออกมามากเสมอ เขาคืออะไรครับ Small dense แอล ดี แอล เขาคือ ApoB ทุกคนอ่ะเขาคือตัวไขมันที่มีผลกับการกระตุ้นกระบวนการอักเสบของหลอดเลือดเราให้มากขึ้น ซึ่งพบได้เยอะมากๆในคนที่มีเรื่องของโรคอ้วน โรค เอ็น ซี ดี แล้วก็กลุ่มคนที่มีภาวะดื้อต่ออินซูลินนะครับอ่าอันนี้แหละเป็น keyword ที่สำคัญนะครับ หลายๆ ครั้งเราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงไขมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบ แต่คนที่มีความเสี่ยงที่เป็น atherogenic dyslipidemia นะครับ ก็จะเสี่ยงสูงที่สุด เพราะว่าเวลาเราตรวจแล้วเราจะเจอระดับ small dense แอล ดี แอล cholesterol ที่สูง เราจะเจอระดับของ apolipoprotein B หรือว่า ApoB ที่สูงนะครับ ซึ่งมีเขาเรียกว่ามีความสำคัญมากกว่าการดู total แอล ดี แอล เพียงตัวเดียวนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ การวินิจฉัย Metabolic Syndrome นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คุณหมอที่ฟังอยู่นะครับ หรือหลายๆท่านที่ฟังอยู่ก็checklist ติ๊กตัวเราได้ครับว่า หนึ่ง อ้วนหรือไม่ อ้วนลงพุงหรือไม่ สอง น้ำตาลเกินร้อยหรือไม่ fasting blood sugar หรือเป็นเบาหวานแล้ว สาม ความดันเราสูงหรือไม่ หรือรักษาภาวะความดันสูงอยู่กินยาอยู่ สี่ ไตรกลีเซอไรด์เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือไม่ ห้า เอช ดี แอล คอเลสเตอรอลต่ำหรือไม่ เอา สาม ใน ห้า ข้อ แต่ยืนพื้นไว้หน่อยว่าอาจจะต้องมีพ่วงเรื่องภาวะโรคอ้วนด้วย ก็จะเข้าเกณฑ์เรื่องของการมี Metabolic Syndrome ที่ complete นะครับ criteria นะครับ Metabolic Syndrome เราเรียกเขาอีกชื่อหนึ่งว่าเป็น Insulin Resistance Syndrome นะครับ เพราะว่าเขาเป็นกลุ่มโรคเดียวกัน ถ้าเรามองการมีภาวะอ้วนลงพุง ทุกคนจะเห็นว่าเวลาที่พุงเราเพิ่มมากขึ้น เห็นไหมครับอ่าตัวตัววงล้อของการที่เราเพิ่มพุงมากขึ้นหมายถึงว่าเอ่อ scope นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น ถ้าเรามองรูปนี้นะครับ รูปรูปที่มีภาวะอ้วนลงพุงมากที่สุดเนี่ย เราจะเจออะไรเอ่ย จะเจอค่าการอักเสบมากขึ้น เราจะเจอเรื่องของยูริกในเลือดที่สูง เราจะเจอเรื่องของ fatty liver โรคตับ โรคไต โรคหัวใจนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีไขมันสะสมที่ช่องท้องสำคัญมากครับ เหมือนกับรูปนี้ครับ จะเห็นว่าทุกๆปัจจัยที่เรามีในของ Metabolic Syndrome นะครับที่มากขึ้น เขาก็จะเพิ่มความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ การที่มีไขมันสะสมในช่องท้องมากขึ้นนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะลองจับ นะครับ ก้มมามองเอ่อแอบ abdomen เราหน่อยนะครับ มามองพุงเราหน่อยว่าเฮ้ยเรามีไขมันในช่องท้องเยอะหรือเปล่านะครับ เพราะในคนเอเชียนะครับ เอเชียบ้านเรานี่แหละ ถ้าเรามี visceral fat ที่สูงนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าสูงเนี่ยตัดที่เกณฑ์เท่าไหร่ จะเพิ่มอัตราการเสียชีวิตมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เยอะนะฮะ หนึ่งในสามเลยทีเดียวนะ